ถ้าเราเดินทางด้วยรถ EV ไปในเส้นทางที่ไม่รู้ว่าอีกไกลแค่ไหนจึงจะมีจุดชาร์จ แล้วไปถึงแล้วจะว่างไหม หรือใช้ได้หรือเปล่า แบบนั้นเราคงต้องยอมแบกน้ำหนักแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ที่มีความจุเยอะๆ ซึ่งนอกจากจะทำให้รถมีราคาสูงเกินความจำเป็น น้ำหนักของรถที่เยอะเกิน ยังบั่นทอนสมรรถนะการขับขี่อย่างเลี่ยงไม่ได้ ปัจจุบันเราคุ้นเคยกับปั๊มน้ำมันที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศทำให้เราไม่เลือกรถยนต์ที่ขนาดถังน้ำมันเชื้อเพลิง แต่ดูที่สมรรถนะการตอบสนองการขับขี่ อัตราสิ้นเปลือง ความคุ้มค่าคุ้มราคา รถ EV ยุคใหม่จึงมุ่งเน้นพัฒนาให้น้ำหนักเบาลง มีสมดุลการขับขี่ที่ดีขึ้น ให้การตอบสนองการขับขี่ที่เหนือกว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์แบบเก่ารอบด้าน โดยไม่ต้องติดเรื่องข้อจำกัดของน้ำหนักแบบ EV ยุคเก่าอีกต่อไป MG มีการติดตั้งสถานีชาร์จแบบเร็ว MG Supercharge มากกว่า 128 แห่ง และยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังสามารถใช้ MG Thailand App จองจุดชาร์จ และเช็คดูสถานะและประสิทธิภาพการทำงานของแบตเตอรี่ได้แบบ Real Time ทั้งนี้ New MG4 Electric ยังรองรับกำลังชาร์จสูงสุดที่ 88 กิโลวัตต์ ให้การจอดชาร์จเพียง 35 นาที สามารถไปต่อได้ถึง 425 กิโลเมตร พร้อมพันธกิจของ MG ที่มุ่งมั่นสร้างและขยายเครือข่ายสถานีชาร์จ ให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ ด้วยจำนวนสถานีชาร์จนอกบ้านที่มีให้บริการตลอดเส้นทาง โดยทุกๆ 150 กิโลเมตร จะต้องมีเครือข่ายสถานีชาร์จอย่างน้อยหนึ่งแห่ง เพื่อให้ครอบคลุมทุกการเดินทาง ทำให้ขนาดความจุแบตเตอรี่ไม่ใช่ข้อจำกัดของรถ EV อีกต่อไป และนี่ก็คือ MG EV Ecosystem กับ New MG4 Electric.